สวัสดีทุกคน สวัสดีนะคะ โป๊กำลังงงตัวเองว่าตกลงแล้วจะ bye bye อย่างนี้โบกมือ หรือจะสวัสดียกมือสวัสดีอย่างนี้อ่ะก็เลยออกมาแบบที่เห็นเมื่อกี้นะคะ วันนี้นะคะโปจะมาเล่าถึงตัวเองกับความสามารถด้านคอมพิวเตอร์นะคะ ที่มาเล่าเนี่ย เพราะเหตุที่ว่ามีหลายๆคนทักมาว่าป้าโอ๊ตเก่งจังเลยอ่ะ คือป้าโอ๊ตเนี่ยอายุเลขใกล้เลข5แล้วนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะ ก็จัดว่าเป็นมนุษย์ป้าที่ไม่น่าจะมีความสามารถด้านคอมพิวเตอร์อะไรมากมายไง น้องๆที่อายุน้อยกว่าเนี่ยทักมาเพราะตัวน้องเองอะ่ะมีความสามารถไม่เท่าที่ป้าโอ๊ตมีไง น้องๆก็ชมมาโอ๊ยป้าโอ๊ตเก่งจังเลย หนูยังทำไม่ได้เลย แล้วก็มีหลายๆคนที่อยู่ในสถานะภาพเหมือนป้าโอ๊ตคือแต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วมาอยู่ที่ต่างประเทศ เขาก็ทักกันว่าพี่โอ๊ตเก่งเนอะทำในคอมพิวเตอร์ได้ หรือหลายๆคนที่เขาเพิ่งจะเริ่มทำ YouTube แล้วเขาก็ทำกันบนโทรศัพท์มือถือซะส่วนใหญ่ ก็มีบางคนเขาอยากจะมาทำบนคอมพิวเตอร์ไง แล้วเขาก็รู้จักป้าโอ๊ตจากเพื่อนคนอื่นๆ เขาก็คุยกันว่าพี่โอ๊ตเขาเก่งเนอะ พี่โอ๊ตเนี่ยหรือป้าโอ๊ตเนี่ยนะ เป็นคนในวงการ <laughs> วงการอะไร วงการคอมพิวเตอร์ <laughs> ให้เข้าใจกันก่อนว่าในเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะ ป้าโอ๊ตไม่ได้อยู่ในคนที่เก่งอะที่เก่งเก่งเก่งอะไม่ใช่ แต่จากการใช้งานที่ต่อเนื่องกันมา ตั้งแต่รู้จักกับคอมพิวเตอร์ครั้งแรกเลยนะ นานมากจนถึงวันนี้เนี่ย เกือบ40 ปีคุณ <laughs> ยาวนานมากไหมอ่ะมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะ คือโบ๊ทเนี่ยนะ รู้จักคอมพิวเตอร์ครั้งแรกเลยเนี่ย ตอนเรียนอยู่ปวชนะคะ เรียนพาณิชย์ ภาษาไทยมันไม่มีเสียงชื่อหรอกแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษติดปากไง <laughs> ดัดจริตเนาะ ก็คอมพิวเตอร์ที่เรารู้จักตอนนั้นเนี่ย เป็นคอมพิวเตอร์แบบไอ้ตัวหนาๆเลยนะ แล้วก็เป็นจอขาวดำ เริ่มเรียนตอนนั้นเนี่ย เรียนโปรแกรม DOS กับโปรแกรมราชวิถีจุฬาประมาณนั้นเลยอ่ะ ใครที่อยู่ในวงการคุณจะเข้าใจ แต่ใครที่คุณไม่ได้อยู่ในวงการ คุณไม่เข้าใจหรอกสิ่งที่บอสพูดถึงอ่ะ เวลาเราจะทำงานในคอมพิวเตอร์เนี่ย เราก็ต้องใส่คำสั่งว่ามันทำอะไรมันจะเป็นจอดำๆขึ้นมา ถามโบทว่าถึงตอนนี้โบทจำได้ไหมโบทจำไม่ได้แล้วไอ้ DOS ไอ้ราชวิถีจุฬาเนี่ย แต่ตอนที่ใช้เมื่อก่อนเนี่ยเก่งมาก เป็นคนที่เก่งมากเลยนะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยคอมพิวเตอร์เขาก็มีวิวัฒนาการขึ้นมาเป็น Windows ขึ้นมา เมื่อก่อนมันไม่รู้จักหรอกไอ้คอมพิวเตอร์ Mac Merc อะไรเนี่ยไม่รู้จัก ก็เป็น Windows ขึ้นมาแล้วโบททำงาน แต่ว่าในระหว่างที่เรียนร่ำเรียนแล้วจบการศึกษาแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักคอมพิวเตอร์จนถึงทุกวันนี้นะ จะบอกว่าอยู่กับมันทุกวัน ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ได้อยู่กับคอมพิวเตอร์เลยนะ จริงๆ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ เพราะว่า ทำงานก็ทำกับคอมพิวเตอร์ มันอยู่ที่ว่าจะทำอะไรเท่านั้นเอง เพราะคอมพิวเตอร์เขามีหลายแขนงเหมือนกันนะโป๊ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะ เคยคิดที่จะเรียนโปรแกรมเมอร์ตอนที่เข้ามหาวิทยาลัย แต่ด้วยความคิดของตัวเองคิดเองไงไม่ได้ถามใคร จบพาณิชย์มาเนี่ย แล้วจะเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ วิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ย ถ้าว่าตัดสินใจเรียนโป๊ก็คงเป็นโปรแกรมเมอร์ไปแล้วนะโป๊ไม่ได้ตัดสินใจเรียนไงโป๊ตัดสินใจ ผิด เพราะว่าเรียนพาณิชย์มาต้องเรียนโปรแกรมเมอร์ไม่ได้เลย เพราะฉันไม่ได้จบวิทยาศาสตร์ แต่ว่าเรียนรามคำแหงคือเราสามารถจะเลือกเรียนสาขาอะไรก็ได้ไงโป๊ก็เลยไปเลือกเรียนบริหารไง ซึ่งบริหารที่ตอนเข้าไปใหม่ๆอ่ะก็เรียนการจัดการก่อน แต่ไม่ชอบ ก็เลยไปเปลี่ยนเป็น โฆษณา อยากเรียนโฆษณา เพราะว่าเขาจะมีแบบนิเทศจุฬาอะไรอย่างนี้ในรุ่นของโบนะมันดูดีแล้วงานมันก็เป็นงานที่โบมีความรู้สึกว่าตัวเองชอบมากกว่าที่จะเป็นบริหารไง แต่ด้วยความที่รามคำแหงเนี่ยจะเรียนในเรื่องของทฤษฎีวิธีการมากกว่าการปฏิบัติลงมือโบก็เลยคิดของโบเองว่าโบคงสู้นิเทศเขาไม่ได้ในการหางานก็เลยเปลี่ยนเอาเป็นอย่างอื่น ตอนนั้นเนี่ยเริ่มรู้ตัวแล้วว่าชอบภาษายังไม่ได้เข้าคอมพิวเตอร์นะ แต่มาพูดถึง background เกี่ยวกับ ตรงนี้นิดนึงก่อน ตัวเองอะชอบภาษาอยากจะย้ายไปเรียนสาขาที่เป็นภาษามนุษยศาสตร์ภาษาอังกฤษอย่างนี้ แต่ด้วยความที่ได้หน่วยกิตมาเยอะแล้วบริหาร ถ้าเกิดย้ายไปเนี่ยมันมีหน่วยกิตที่มันต้องทิ้งไง ก็เลยดูว่า ไอ้หน่วยกิตที่ได้แล้วเนี่ย มันจะเข้าสาขาไหนได้บ้างแล้ว มันจะต่อเนื่องไปได้ ก็เลยมาจบที่ประชาสัมพันธ์ คือจบมาแบบให้มันจบแค่นั้นนะ <laughs> นี่แหละ คือพื้นฐานการเรียนก็เลยไม่ได้เรียนโปรแกรมเมอร์แต่อย่างใด พอจบมาแล้วถึงรู้ว่าจริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานเรียนวิทย์อะไรมาเลยอ่ะ ถ้าเราอยากเรียนเรียนไปเลยแล้ว เราต้องไปปรับเอาตอนที่เราเรียนให้ได้แล้วกัน แค่นี้ไม่งั้นตอนนี้โป๊ก็คงเป็นโปรแกรมเมอร์ไปแล้วโป๊มาค้นพบตัวเองว่าสิ่งที่โป๊ชอบก็คือโป๊อยากทำงานเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเป็นเขียนเว็บไซต์เป็นอะไรพวกนี้กับด้านภาษา แล้วก็งานพวกงานฝีมืองานศิลปะอะไรพวกนี้เป็นงานอดิเรก ตอนนี้นะที่ค้นพบตัวเองอะสิ่งที่ทำอยู่ก็คือทุกอย่างเป็นงานอดิเรกหมดเลยนะในปัจจุบันอะไม่ได้เป็นอาชีพแต่อย่างใดนะ กลับมาในเรื่องของคอมพิวเตอร์พวกก็ทำงานที่ใช้คอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมใดๆ แต่มันต้องใช้ต้องพิมพ์ต้องใช้โปรแกรมทั่วๆไป ไม่พวก Windows Word พวก Excel อันนี้ถ้าใครที่ทำพวก Office ทำสำนักงานเอกสารคงรู้จัก พอทำงานอยู่ งานหนึ่งแล้วก็มาเป็นโอเปอเรเตอร์ที่รับส่งข้อความเพจสมัยก่อนก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการพิมพ์โป๊พิมพ์เร็วมากแต่โปรแกรมอ่ะเขาไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรพิเศษมันเป็นโปรแกรมของแบบนั้นๆในการรับส่งข้อความมันจะเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปว่าต้องกดยังไงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นนะ พอมาทำงานบริษัทก็เปลี่ยนไปอีกคราวนี้เนี่ยในส่วนของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีต้องใช้โปรแกรมอะไรเลยแค่ทำงานเอกสารใช้ Word ใช้ Excel แค่นี้รู้แค่นี้นะแต่มีแผนกที่เขาเป็นแผนกศิลป์แผนกทำหนังสือแผนกที่ใช้โปรแกรมตอนนั้นเขาเรียก Corel มันไม่ใช่ Illustrator โปรแกรม Corel ที่เคยได้ยินมาเขาก็วาดเวอร์แล้วไปยืนดูเขาเว้ยโปชอบอะ ชอบมากเลยอะงานตัวเองก็ไม่ค่อยทำหรอกไปดูว่าเขาทำยังไงคุยกับน้องในแผนกอะไรเงี้ยโปรแกรมใช้ไงก็ครูพักลักจำก็ทำได้เล็กน้อยวาดรูปได้เฮ้ยชอบว่ะชอบเปลี่ยนงานอีกก็ย้ายงานมาอีกก็มีโอกาสได้ใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้านเพราะว่าน้องเพื่อนของน้องสาวเขาอยู่หอแล้วเขาก็ไม่สะดวกที่จะเอาคอมพิวเตอร์เขาไว้ที่หอเขาก็มาไว้ที่บ้านตอนนั้นมันยังเป็นคอมพิวเตอร์แบบเป็นกล่องใหญ่ๆอยู่เลยนะแล็ปท็อปอ่ะปนไม่รู้จักหรอกตอนนั้นน่ะรู้จักแต่ว่ามันมีแบบเนี้ย ก็ใช้แล้วก็เริ่มรู้จักที่จะใช้อินเทอร์เน็ตและมีอินเทอร์เน็ตเข้าเพราะแรกๆไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตก็เริ่มที่จะมีอีเมลอีเมลก็ทำไม่เป็นนะน้องสาวเป็นคนตั้งอีเมลให้แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มรู้จักแชทรู้จักหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตขึ้นบ้างแต่ข้อมูลเมื่อก่อนเนี้ยไม่ได้หาอะไรเยอะเพราะไม่รู้ว่าจะดูข้อมูลอะไรในอินเทอร์เน็ตมีข้อมูลอะไรให้ดูบ้างไม่รู้เลย แต่ก็ยังคงอยู่กับคอมพิวเตอร์มีการแชทสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นคือแชท เพื่อที่จะฝึกภาษาอังกฤษก็เนิ่นนานไปทำงานได้งานทำใหม่แยกตัวไปอยู่เองคนเดียวก็มีความสามารถในการที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับตัวเองผ่อนนะตอนนั้นก็เริ่มแบบมีของตัวเองเป็น พวก Windows ขึ้นมาก็เป็นจอสีขึ้นมาแต่โปรแกรมพวกกราฟิกอะไรนี่ไม่รู้จักทั้งนั้นเริ่มที่จะเขียนบล็อกแล้วก็เริ่มที่อยากจะเขียนเว็บเองก็ไม่ได้ไปเรียนก็เริ่มที่จะไปแอบดูศึกษาดูเอาเองว่ามันต้องมีโค้ด HTML อะไรๆก็พอจะมาปรับแต่งปรับปรุงบล็อกตัวเองได้บ้างอันนี้มันก็ฉีกออกมาจากสิ่งที่เคยเรียนในโรงเรียนนะหลังๆนี่คือไม่ได้เรียนใดๆทั้งสิ้นนะคือศึกษาหาดูด้วยตัวเองพยายามความเข้าใจแล้วก็ทำให้มันได้ผลออกมาให้ได้นะหลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการไปเรียนซ่อมคอมพิวเตอร์นะคุณนี่เก่งอะเก่งแต่คอมพิวเตอร์ที่ซ่อมเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ๆไงยังไม่มีแล็ปท็อปไม่มีอะไรเลยนะก็รู้ข้อมูลในการซ่อมรู้คำสั่งรู้อะไรนะตอนนั้นนะเก่งเลยอะแต่ไม่เคยใช้มาประกอบคือตัวเองก็มีคอมพิวเตอร์ของตัวเองเองไงแล้วก็ประกอบเองได้อยากจะเปลี่ยนแรมอยากจะเปลี่ยนสเปคอะไรอย่างเงี้ยมันถูกไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็เสียบใส่เองได้เลยคือเรียนมาเนี่ยเพื่อจะทำของตัวเองเท่านั้นเองเพราะว่าไปให้ช่างทำอะแพงไง ทำได้ พอย้ายมาอยู่อเมริกา พอย้ายมาอเมริกาปุ๊กก็เอาไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ยให้น้องสาวไป เพราะว่ามันขนมาไม่ได้ไง แล้วปุ๊กก็ใช้คอมพิวเตอร์กับมิสเตอร์มิสเตอร์เขาก็มีคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ เป็นจอแบนๆเขามีเป็นจอแบนๆแล้วนะปุ๊กก็ใช้กับของเขาแล้วระยะเวลาก็ผ่านไป ก็หลายปีเหมือนกันปุ๊กก็เห็นคนทั่วๆไปเขาเริ่มมีแล็ปท็อปมีอะไรอย่างนี้ปุ๊กก็เริ่มรู้จักขึ้นมาแล้วเวลาเรามีปัญหาในสนามบินอยู่ปีนึง ไม่เคยคิดจะซื้อแล็ปท็อปเลย ก็หาอินเทอร์เน็ตใช้ยากมากไง เพราะใครๆเขาก็มีกัน ปีนั้นก็เลยบอกมิสเตอร์ว่าเราต้องซื้อแล็ปท็อปแล้วล่ะเตอร์ก็บอกโอเค ถ้า you อยากได้ I ก็ซื้อให้แล็ปท็อปตัวแรกมิสเตอร์ซื้อให้เป็น Dell คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นแล็ปท็อปจอ 17 นิ้ว เพราะอะไร เพราะสเปคที่โบต้องการคือโบต้องทำวิดีโอนะโบต้องทำภาพนะ ถ่ายรูปไง ถ่ายรูปต้องทำภาพนะ แล้วสเปคมันจะต้องสูงแล้วก็เร็วไงมิสเตอร์ก็จัดเซตให้เลย ทั้งแล็ปท็อป1ตัว ทั้งปรินเตอร์ใหม่ ลำโพงใหม่ แถมซื้อโปรแกรมที่ใช้ในการทำวิดีโอในการตัดต่อให้อีก โดยไม่ได้ถามว่า ใช้เป็นหรือเปล่า ไม่พวกก็มีหน้าที่ใช้เขามีโปรแกรมอะไรให้มาก็หัดใช้ ตอนนั้นก็ยังเป็น Windows ระบบ Windows อยู่นะคะ ก็ใช้มาหลายปีหลายปีจนโป๊ต เรียนหนังสือ พอเรียนหนังสือแล้วเนี่ย ก็ต้องใช้ Mac เพราะว่ามันเป็นการ ทำกราฟิก อันนี้ที่โป๊ตเรียนนะวาดรูปแล้วก็เริ่มรู้จักโปรแกรม Photoshop Adobe อะไรขึ้นมามากขึ้น แล้วก็ค้นพบว่านี่แหละคือสิ่งที่อยากรู้อยากเรียนรู้มานานแล้วตั้งแต่เมืองไทยแต่ว่าไม่รู้ไม่มีไอเดียเลยว่ามันคืออะไรไม่รู้เลย รู้แต่ว่าฉันชอบแต่ว่าฉันต้องเริ่มต้นตรงไหนไม่รู้ พอได้มาเรียนเนี่ยรู้เลยว่านี่คือสิ่งที่ตัวเองอะต้องการมานานแล้วไอโรงเรียนเนี่ยก็ต้องใช้ Mac ไงพอมาที่บ้านโบก็เลยบอกมิสเตอร์ว่าI ขอซื้อคอมพิวเตอร์ Mac ตัวหนึ่งนะก็ซื้อไอ้จอใหญ่1อัน1เครื่อง10ที่ใช้อยู่นะคะ ให้ดูจอคอมพิวเตอร์ก่อนนี่ บนโต๊ะเนี่ยแหละ ใช้ไป สักระยะหนึ่งก็มีการทำการป้องกันบ้านไง มีการบ้านแล้วเนี่ยสิ่งที่ทางวิทยาลัยเขามีให้ก็คือถ้านักศึกษานักเรียนไม่มีตัวแล็ปท็อปของตัวเองเนี่ยก็ไปใช้ทำงานที่ ของโรงเรียนแล้วก็เวลาจะส่งงานก็ต้องไปเปิดมันไม่สะดวกเลยไงเพราะเราพอจะมี งบประมาณที่ซื้อได้แต่ไม่ได้ขอมิเตอร์ไงแค่กระปุกซื้อเองแล้วตอนนั้นเพราะมิเตอร์เขาซื้อตัวใหญ่ให้แล้วมันก็หลายตังค์นะไปหาข้อมูลคุยกับ Apple อะไรอย่างนี้ก็ได้แล็ปท็อปมาตัวหนึ่งเป็นแล็ปท็อปตัวเก่านะคะเป็น MacBook Pro เราก็ต้องเลือก MacBook Pro ที่มันแบบสเปคสูงสุดของแล็ปท็อปแต่ว่าซื้อได้ที่เป็นของเก่าไม่ใช่ของใหม่ไงเพราะงบเราน้อยไง ไอตัว MacBook Pro ของโบตัวนั้นเนี่ยเป็นของเก่าปี 2012 เอาไว้เดี๋ยวโบจะคุยเรื่องคอมพิวเตอร์ที่โบใช้อีกคลิปหนึ่งนะ ก็ใช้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 ไปจนเรียนจบ คือมันสะดวกตรงที่เวลาไปส่งงานครูอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอางาน save ของเรา เพราะใครๆที่เรียนในห้องอ่ะ ส่วนใหญ่เขาก็มีแล็ปท็อปของเขาอะน้อย นักเรียนน้อยคนที่จะไม่มีแล็ปท็อปอะแล้วหลังจากนั้นเรียนจบมาแล้วเนี่ย คอมพิวเตอร์โบสองตัวเลยทั้งตัวใหญ่ตัวแล็ปท็อปเลยมันก็เออเหลอเว้ยทีนี้ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันยังโอเค ยังพอใช้ได้แต่แล็ปท็อปเนี่ยเราต้องใช้ในการเดินทางด้วยไงแล้วคอมพิวเตอร์โบอะมันหนักมากอะพี่โตเขาบ่นเวลาไปเดินทางกันเนี่ยโบจะไม่ทิ้งตัวคอมพิวเตอร์ไว้ในห้องโรงแรมไงโบก็จะเอาใส่สะพายเป้แล้วบางทีก็ให้เขาช่วยด้วยอย่างเงี้ย <laughs> มิสเตอร์เขาก็จะบ่นว่าเออต้องสะพายคอมพิวเตอร์หนักๆของ you ด้วยเนี่ยนะอะไรประมาณนี้นะโบก็มีเงินจำนวนหนึ่งโบกลับมาจากไปเที่ยวแล้วโบก็บอกเขาเออ I อยากได้แล็ปท็อปใหม่อ่ะมิสเตอร์ก็บอกไม่มีตังค์แล้วเพราะเพิ่งไปจ่ายค่าเที่ยวมาอย่างเงี้ยว่าเออไม่เป็นไรงั้นออกเองก็ได้รวมกับจำนวนเงินที่มันมีอยู่ในธนาคารที่เป็นธนาคารที่โบทเอามาใช้ได้อะนะนิดนึงเขาก็โอเคโบก็เลยจัดการขายตัวนั้นไปแล้วก็ซื้อ MacBook ตัวใหม่มานะคะ อันนี้ก็คือ เหตุการณ์แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับความรู้ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์ของโบ๊ทว่าทำไมโบ๊ทถึงทำได้ เก่งในสายตาของหลายๆคน เพราะว่าโบ๊ทเป็นคนในวงการโบ๊ทไม่ได้เพิ่งจะมาใช้ไง นะก็เลยทำได้น้องๆหลายคนน่ะเพิ่งจะมาเริ่มใช้คอมพิวเตอร์ตอนมาอยู่ต่างประเทศก็มีน้องๆเด็กๆหลานๆหลายคนไม่ได้สนใจไงในการใช้คอมพิวเตอร์เขาอายุน้อยกว่าโบ๊ทอะแต่เขาไม่ได้มีทักษะเพราะเขาไม่ได้มีความสนใจของโบ๊ทอะโบ๊ทอะมีความสนใจมีความชอบความหลงใหล กับคอมพิวเตอร์เนี่ยตั้งแต่ครั้งแรกที่โบ๊ทรู้จักเขาไงจนถึงทุกวันนี้โบ๊ทก็ยังอยู่กับเขาตลอดเวลาโบ๊ทไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์มือถือไม่ได้อยู่กับแอปใดๆเลยจะบอกว่าตอนที่สมาร์ทโฟนมาใหม่ๆเงี้ยโบยังไม่ใช้นะเพราะโบอะไม่ได้เห็นความจำเป็นที่ต้องใช้ก็ยังใช้โทรศัพท์ธรรมดาแล้วได้ยินเพื่อนๆคนไทยเขาก็พูดแอปนั้นแอปนี้แอปนู้นโบก็อะไรคือแอปวะโบไม่รู้จักเลยนะจนผ่านมาสมาร์ทโฟนเข้ามาเป็นปีเหมือนกันแหละมิสเตอร์เขาก็พูดขึ้นว่าเออเขาจะไปซื้อสมาร์ทโฟนแล้วเพราะว่าเพื่อนๆเขามีเวลาคุยกันเขาก็ มีความรู้สึกว่าเออเพื่อนมีฉันก็มีเอาไว้คุยกับเขาให้ได้อย่างเงี้ยเพราะมิสเตอร์ก็ไม่ค่อยใช้โทรศัพท์ยิ่งกว่าโบ๊ทอีกก็เลยไปซื้อพอไปซื้อแล้วเนี่ยพวกก็เอออยากได้มั่งอะเพราะของโบ๊ทก็เก่ามิสเตอร์ก็ถามว่าเออถ้าอยากได้ก็เอาโบ๊ทก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายมันจะแพงไหมอะไรมันก็คุยกับพนักงานขายว่าเออถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะยังไงมันจะแพงขึ้นมากไหมอะไรอย่างนี้โบ๊ทก็มีความงกพอพนักงานเขาก็เช็คให้เสร็จสรรพว่าเออเพิ่มขึ้นมาจากของเดิมไม่เท่าไหร่โบ๊ทก็เลยเอาก็เลยได้ใช้สมาร์ทโฟนตั้งแต่นั้นมาแต่ โบ๊ทก็ยังคง อยู่ที่คอมพิวเตอร์เป็นหลักนะ สมาร์ทโฟนเนี่ยโบจะใช้ตอนที่ออกไปข้างนอกเท่านั้นเอง จะใช้อินเทอร์เน็ตอะนั่นคือเหตุผลว่าทำไมโบไม่ใช้ Facebook ทำไมไม่ใช้อะไรใดๆบนโทรศัพท์มือถือ ถ้าใครติดต่อโบเนี่ย ต้องรอโบกลับมาบ้านและใช้บนคอมพิวเตอร์โบถึงจะได้ติดต่อจะได้ตอบคุณ ไม่ได้ใส่ใจโทรศัพท์มือถืออะ ไม่เหมือนตอนอยู่ไทยตอนอยู่ไทยคือต้องทำงานและติดต่อคนตลอดเวลาก็จะอยู่กับมือถือแต่ที่นี่ไม่เลย แล้วก็ไม่ได้สนใจจะต้องอัปเกรดใดๆนะคะ อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลว่าทำไมป้าโอ๊ตถึงทำใดๆบนคอมพิวเตอร์ได้เก่งในสายตาของหลายๆคน เพราะป้าโอ๊ตอยู่กับเขามา ร่วม 40 ปีไงคุณ แล้วก็ยังคงอยู่ต่อไปนะคะ เอาไว้ครั้งหน้าโป๊จะคุยถึงคอมพิวเตอร์ที่ป้าโอ๊ตเคยมีใช้ในชีวิตการเป็นป้าโอ๊ตเนี่ย จนถึงทุกวันนี้ว่ามีอะไรบ้างมีไม่เยอะหรอกนะ แต่ก็อยากคุย ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังแล้วก็มาดูวิดีโอในช่องโบนะคะ อยู่กันไปนานๆนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็สำรวจดูแล้วกัน ถ้าคุณชอบก็อยู่ไปนานๆ ถ้าคุณไม่ชอบแล้ว คุณก็อยากจะอยู่นานๆด้วยโบก็ยินดีและขอบคุณค่ะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย